สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกนางแย้ม สวยๆ น่ารักน่ารักโดยริบบิ้น2แบบนะคะ ด้านในจะเป็นสีพื้นนะ แล้วก็ด้านนอกจะเป็นกากเพชรใสนะคะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันเลย นี่นะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีเหรียญ กรรไกร ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะ เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 แล้วก็ตาระฆังนะคะ สีพื้นเบอร์ 2 นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 28 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีพื้นนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่ง ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 4 เส้นที่ความยาว 10 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นกากเพชรใสนะทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 1 ก็จะสวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ก็จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออก ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ ลีก็จะให้นับตรงฐานนะคะ เส้นที่4นับมา3ช่องนะ1 2 3นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านนอกมาสานก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ ช่องที่3นะ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ ให้เสมอตรงฐานนะ ตัดให้เสมอตรงฐานแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นกากเพชรใสนี่นะคะ4เส้นนี้นะที่เราตัดไว้นะคะ นี่นะ เอาริบบิ้นตัวด้านบนนะคะ ที่เป็นกากเพชรนะ ให้อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเสียบใต้กลีบนี้นะ เสียบลงไปนะคะ ให้เสมอตรงฐานนะ แบบนี้นะคะ ทั้ง4เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นนี้เลยนะคะ ด้านบนนี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะ จะได้แบบนี้ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เสมอตรงฐานแบบนี้นะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกนางแย้ม สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ